FM 105 Smile Thailand
ทีนี้มองถึงนักการเมืองมองถึง เจ้าหน้าที่รัฐ ในขณะเดียวกันรองโจ๊กเป็นตำรวจวิธีอัดคลิปที่มันยังไงกัน ก็ต้องถามตำรวจสิครับตอนนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประไพผู้การแต้มอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับผู้การแต้มครับ
ครับสวัสดีครับผมพลตำรวจตรีวิชัยสังขภัยครับ
สวัสดีครับพี่แต้มครับวัฒนพงศ์นะครับ
ครับ
พี่แต้มครับ
ครับ
ตำรวจอัดคลิปนี้รองโจ๊กอัดคลิปนี้เนี่ยวัดเข้าเรื่องเลยนะฮะ พี่แต้มมองประเด็นอัดคลิปยังไงก่อนและเดี๋ยวค่อยมองสาระแห่งคดี
ก็ ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าเขารับป่ะว่าเขาอัดเขา
เขารับแล้ว
รับยังครับ
เขารับแล้วครับผมเขารับวันศุกร์เป็นข่าวใหญ่
รับแล้ว ว่า แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาอัดเพื่ออะไรก่อน
โอ้โห
ใช่ไหมครับ
ครับ
คืออัดเพื่ออะไรเราต้องดูว่า อัดเพื่ออะไร
ครับ
แล้วต่อไปใครจะคบอ่ะ ใครจะไว้ใจอ่ะ
โอ้ต่อไป
และผมบอกให้ฟังว่าถ้าเขารับแล้วเขาอัดนี่นะ
ฮะ
ผมว่า เขาจะทำครั้งแรกหรือเปล่า
โอ้
เอาว่าผมว่าอะไรที่เขา ผมว่าติดต่อนี่อาจจะหนาวได้
หมายถึงถ้าใคร อันนี้แบบประเด็นนี้นะเฉพาะประเด็นนี้ก่อนผู้การแต้มพูดไปทางเดียวกับอาจารย์วันนอร์คือหมายความว่าต่อไปจะคุยกับใครได้ อาจารย์วันนอร์พูดคำนี้ผู้การแต้มเห็นด้วยกับข้อนี้
ครับก็ ได้มันจะคนเห็นด้วยครับคนจะไม่ไว้ใจ
เออฮะ
คนจะไม่ไว้ใจแล้วเราก็ คนจะระวังนะนี่เราไม่ได้ว่าเขานะ
ครับครับ
ระวังว่าไอ้คนที่เคยดีลกับเขาเนี่ยจะหนาวหนาวร้อนหรือเปล่า
อืม ฮึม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 
ใช่ไหมเพราะว่าสมมติเวลาไปติดต่อเกิดมันติดต่อในเรื่องที่ อาจจะ <laughs> อะไรต่างๆที่รู้ๆกันอยู่อ่ะแล้วไอ้คนที่ตอนเนี้ยที่เคยติดต่อหรือเคย
ฮะ
มีไปมาหาสู่กัน <laughs> อะไรเงี้ยจะหนาวหรือเปล่า
ครับ อ๋อหมายความว่าจะมีเทปนี้แล้วมีเทปอื่นอีกไหมใช่ไหมผู้การแต้มหมายถึงอย่างนั้น
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้เข้าใจได้
ใช่ไหมผมยกตัวอย่างสมมติถ้าใครคนทำแบบเนี้ยผมไม่ได้ว่าเขานะ
ครับ ฮะ ครับ
ถ้าคนทำแบบเนี้ยถ้าต้องการประโยชน์ดีก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ดีก็เอามาปล่อยอะไรเงี้ย
ครับครับ
ต่อไป ก็แย่เลย
ครับ ผู้
ก็จะเสียเครดิตเสียความเชื่อน่าเชื่อถือไป
อ๋ออันนี้ก็ต้องติ๊กไว้ก่อนสำหรับเรื่องนี้คือติ๊กตัวผู้การติ๊กตัวรองโจ๊กไว้ก่อนว่าโอตายแล้วความเชื่อถือไม่ใช่ต่อสาธารณะเท่านั้นและการที่ไม่รับแล้วมารับนี้สาธารณะเอง
ครับ ครับ ครับ
ก็ตั้งอืม
ก็ ตอนนี้คือตอนแรกบอกไม่ได้ทำไม่ไป
ครับ
และมารับและพอมารับเสร็จ ต่อไปคุณพูดอะไรเขาไม่เชื่อแล้วนะ
อืมอืมอืม
เพราะเนี่ยมันเขาจะไม่เชื่อทันทีอ่ะ
ครับ
ถ้าคุณจะเชื่อว่าคุณจะทำความดีอัดไว้เพื่อทำความดีอัดไว้เพื่อยังไงยังไงเขาไม่เชื่อแล้ว เพราะอเจนดามันบอกตั้งแต่แรกแล้วเพราะเราโกหกแล้วไง
ครับ
คนฟังเขาก็เอ้ยไม่ได้แล้วคุณมีอเจนดาอย่างอื่นหรือเปล่า
ครับ
อันเนี้ยจะเสียเครดิตมากขาดความเชื่อน่าเชื่อถือมาก
ครับ ซึ่ง
แล้วก็ถ้าเป็นซึ่งแล้วผู้ใดฟังนะเราไม่ได้ว่าเขาหรอก
อืม ฮะ ครับ
แต่ คนที่ทำแบบนี้หลายคน ทุกคนโดนด่าหมดว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย
โอ้โหอันนี้ท่านไม่ได้พูดเองคือ <laughs> อาจารย์วันนอร์พูดด้วยผู้การแต้มผมเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
เออ โอ้ ทีนี้ ในประเด็นว่าท่านเองเนี่ยคืออาจารย์วันนอร์บอกว่า ท่านมาคุยเรื่องสมาคมปักใต้และท่านก็คุยเรื่องการเมืองตอนแรกจะไม่รับนัดอันนี้ตามคำบอกเล่าของอาจารย์วันนอร์นะฮะอันนี้ต้องให้เครดิตท่านก่อนท่านมีเกียรติท่านเป็นประธานสภาคือรองโจ๊กก็มีเกียรติท่านเป็นรอง
ครับ ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือทั้งหมดทุกเรื่องทั้งคนที่มีเกียรติสูงว่าทีนี้ผู้การแต้ม ท่านจะลงมาเล่นการเมืองด้วยทีนี้ขอถามก่อนผมทราบว่าผู้การแต้มมีคดีฟ้องร้องกับรองโจ๊กเดี๋ยวจะถามข้อนั้น
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟ้องก็ฟ้องไป
อ่ะเอาประเด็นว่า อ่ะเอาประ
ผมเป็นสื่อผมเป็น คนที่ให้ความรู้ประชาชนผมก็พูดตรงไปตรงมา
ครับเอาประเด็นว่า
ผมไม่กลัว
นักการเมืองคือถ้ารองโจ๊กมาเป็นนักการเมืองเนี่ยเอ๊ะแล้วมีคดีอย่างนี้แล้วยังไงต่อหรือถ้ามีประชาชนคือตอนนี้บางคนเปิดโหวตหลายคนก็แฟนคือรองโจ๊กแฟนคลับเยอะอะผู้การแต้มทีนี้ถ้าผู้การแต้มได้เจอรองโจ๊กจะพูดกับเขายังไงก่อนประเด็นนี้ผู้การแต้มจะบอกรองโจ๊กว่ายังไงอยากทราบครับ
ครับครับ ก็เราไม่รู้จะบอกยังไงเพราะว่าคือคนตัวตนคนเลยคือนิสัยเราบอกกันไม่ได้หรอก
อ่าครับ
ถึงผมเคยมีลูกน้อง ลูกน้องมันมีนิสัยตบตีรีดไถ ชอบรังแกเขาผมว่าเท่าไหร่มันครับผมไม่ทำอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้พวกนี้มันเป็นสันดานพอมีโอกาสมันก็ทำ
ฮะ
ก็ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะพูดได้หรอกพูดมาเขาฟังก็ฟังไม่ฟังก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไงไอ้นี่มันเรื่องตัวตนของคน
อืม ฮะ
ใช่ไหมของจิตวิญญาณคนจรรยาบรรณคนศีลธรรม
อืม อืม
มันอยู่ที่เขาเอง
ฮะ
เหมือนผมเคยด่าลูกน้อง
ฮะ
ดังนั้นการเล่นการเมืองเนี่ย ถามว่าการเมืองเนี่ยการเล่นการเมืองมันไม่ต้องเป็นต้องสมัครสสก็ได้นะ
ครับ
ไม่ต้องเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ก็ได้การให้การบริการประชาชนช่วยเหลือประชาชน
ครับ
อุทิศตนให้กับประชาชน
ฮะฮะ
นะ แล้วก็ไปพูดเรื่องการเมืองมันก็เป็นนักการเมืองได้ครับ
เออ
แต่มาเหมือนอย่างท่าน
ครับ
เนวินท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ลงเล่นการเมืองแล้วใช่ไหม
ครับ อืม
ไม่ได้ลงเล่นการเมืองเพราะท่านทำในกีฬาแต่ถามว่าสังคมก็รู้ว่าท่านก็ยังเป็นการเมืองอยู่
ครับ
ดังนั้นการเมืองไม่จำเป็นแต่ที่ถามว่าบิ๊กโจ๊กเล่นได้ไหม
อืม
ก็ต้องไปดูคดีความถ้าคดีความถ้ามีการตัดสินออกมาบิ๊กโจ๊ก ให้ออกจากราชการ ไล่ออกปลดออกอันนี้ก่อนนี่ให้ออกราชการไปก่อน
อือฮึอือฮึ
ถ้าไล่ออกปลดออกเนี่ยคุณก็เล่น การเมืองไม่ได้แล้ว
โอ้ โอ้
เข้าใจมามันก็เล่นการเมืองไม่ได้
ครับ ครับ
ก็ต้องอยู่ข้างหลังแล้วอาจจะไปเป็น
ฮะ
อะไรก็เป็นที่ปรึกษาผู้ช่วยหาเสียงอย่างท่านนายกทักษิณเลยเขาว่าไป
อ่ะ ครับครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ ขอขีดเส้นพักคดีตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะกลับมานะครับคืออยากย้อนกลับไปว่าและระหว่างบิ๊กแต้มผู้การแต้มกับรองโจ๊กฟ้องอะไรกัน
ก็คือเขาฟ้องหมิ่นประมาทผม
ครับ
ฟ้องหมิ่นประมาทผมว่าผมเนี่ยหมิ่นประมาทเขา
ครับ
ตอนช่วงวิกฤตของ กรมตำรวจนะที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วท่านนายกเศรษฐา
อืม
สั่งให้ไปช่วยราชการที่สำนักนายกจำได้ไหม
จำได้สิครับอืม
แล้วก็ท่านเศรษฐาอ้างคำสั่งว่าหนึ่งมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ความสามัคคีและถ้าอยู่กันเนี่ยการสืบสวนสอบสวนเรื่องคดีอะไรต่างๆมันก็จะไม่คืบหน้าเพราะมันมีเรื่องเว็บพนัน
ครับ ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
แล้วก็ อีกเรื่องอะไรเนี่ยผมเพื่อเรื่องความมั่นคง
อืมอืมอืม
นะครับเพราะตำรวจเนี่ยถือว่าดูแลเรื่องความมั่นคงมีการทะเลาะกันเนี่ยมันอาจจะเสียหายต่อความมั่นคงเขาก็เลยย้ายไปประจำสำนักนายกจำได้ไหม
ครับ จำได้ครับครับ
และต่อมาเนี่ย มีคำสั่งหลังจากสอบสวนเสร็จแล้วเขาก็ส่งกลับ
ครับ
นักข่าวคนหนึ่งก็ถามผมว่าการส่งกลับมาเนี่ยจะทำให้รักสามัคคีกันไหมองค์กร
อ่า
ผมบอกมันไม่รักหรอกเพราะว่า ถึงตัวสองคนจะตบจูบตบจูบต่อหน้าประชาชน
ครับ
แต่องคาพยพของทั้งสองฝ่ายมันยังแทงหลังกันอยู่
อืม
ฟ้องกันอยู่
ครับ
และผมถามว่าจะมาสามัคคีได้ยังไง
ฮะ
แล้วโกก็บอกว่าและตอนบิ๊กต่ายอยู่เนี่ย ตำรวจรักสามัคคีกันได้ไหมผมบอกพอสองคนไม่อยู่ปรากฏตำรวจมันเข้าแถวเข้าแนวมันทำงานดีมากเพราะบิ๊กต่ายเขาบริหารดีมาก
อืมอืมอืม
ผมก็พูดมุมนี้
ฮะฮะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ถามว่ามีการดิวกันไหม
อ่ะ
มีการดิวกันไหม
ครับ
ผมบอกไม่รู้ดิวไม่ดิวไม่รู้หรอก
อืม
ผมไม่รู้เพราะเราไม่ได้เป็นนักการเมืองเขาจะดิวกันหรือเปล่าไม่รู้
ฮะฮะ อ่าครับ
แต่สุภาษิตประจำตัวของผมผมบอกที่ไหนผมก็พูด ผมสอนหนังสือผมก็พูด
อ่ะ
ผมก็พูดไปคำหนึ่งว่า ใครก็แล้วแต่ช่วยคนชั่วคนนั้นชั่วกว่า
โอ้โห โอ
ผมก็พูดอ้ย่างนี้
ครับ
ผมก็พูดอย่างนี้
ครับ
เพราะผมชอบพูดอย่างผมสุภาษิตผมทำงานเพื่อนายตายเพื่อประชาชน
โอ้โห
ทำงานเพื่อนายนายนั้นไม่ใช่ผู้บัญชาผมนะนายคือประชาชน
โอ้
เนี่ยไอ้สโลแกนนี่ผมใช้มาตั้งแต่ผมทำงานมาเลยแล้วเป็นคำเดียวของผมไม่มีใครใช้ผม
โอ้
ทำงานเพื่อนายตายเพื่อประชาชนตายก็ประชาชน
โอ้
แล้วผมก็คำนี้เหมือนที่ผมบอกทำดีไม่ต้องรอเดี๋ยว ก็เป็นคำของผม
โอ้ ครับ ทำดี
ทำดีมึงไม่ต้องรอแต่ทำชั่วมึงต้องรอ
โอ้ ครับ
ไอ้ผมก็พูดอย่างเงี้ยก็เหมือนบอกคนไหน ถ้าเกิดคนใครก็แล้วแต่ช่วยคนชั่วคนนั้นชั่วกว่า
อืม
แต่บิ๊กโจ๊กเขามองว่าผมไปว่าเขาชั่ว
อ๋อโอเคทีนี้เอา
แต่เขาก็ฟ้องผมก็แค่นั้นแหละ
อ่าครับครับทำดีไม่ต้องรอเดี๋ยว
ใช่
ทำงานเพื่อนายตายเพื่อประชาชน
ประชาชนไอ้คำพูดของผมเนี่ยใช่ไหม
ใครช่วยคนชั่วคนนั้นชั่วกว่า
มีด้ายเส้นเดียวเนี่ยเป็นเชือกไม่ได้
อือหือ ครับ
มีด้ายเส้นเดียวเป็นเชือกไม่ได้คือจะเป็นเชือกได้มันต้องมีด้ายหลายๆอันมาม้วนมาม้วนมาม้วนกันแล้วก็เป็นเชือก
อ่า
ดังนั้นเราต้องเป็นด้ายหลายๆเส้นแล้วมารวมกันรักสามัคคีกัน
ครับ
มันจึงเป็นเชือกที่แข็งแรงไง
โอ้ครับ
ไอ้คำแบบเนี้ยผมจะใช้สอนตำรวจสอนทุกองค์กร
ครับ
ในเรื่องความรักความสามัคคีก็ผมก็พูดอย่างนี้
อ่าทีนี้ที่ว่าถามเมื่อกี้เนี่ยที่ถามขัดเพราะว่าคือคดีสื่อมวลชนเนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วประชาชนก็เริ่มเรียนรู้ว่าถ้าทำเป็นปกติธุระหมายความว่าผู้การแต้มก็ใช้คำพูดเหล่านี้เป็นมอตโต้คือหมายว่าเป็นคำพูดส่วนตัวที่มีมาก่อนนี้แล้วไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์
ครับ ผมพูดมาก่อนอยู่แล้ว
เข้าใจครับทีนี้กลับมาว่าแล้วคดีหมิ่นประมาทยังคาอยู่หรือว่าถึงไหนแล้วเจ้าตัวเคลียร์ไหมฮะ
ครับ ก็ยังคาอยู่และผมก็ฟ้องเขาหมิ่นประมาทเหมือนกัน
อ๋อมีฟ้องกลับกันด้วย
ศาลก็ประทับรับฟ้องเหมือนกันว่าเขาหมิ่นประมาทผมเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับครับโอ้ดังนั้น
ตอนนี้ต้องคนก็ต้องโดนเหมือนกัน
ก็เอาเข้าใจแต่นั้นถ้าพี่น้องคุยกันได้ก็จบกันได้ไหมฮะอันนี้สมมติฐานอันนี้เป็นไปได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องหมิ่นประมาทมันก็
ไม่เป็นไรเรื่องไม่ใหญ่นะ เออ
คุยกันได้ไม่มีปัญหาหรอกแต่เราก็ให้รู้ว่าเมื่อเขาใช้สิทธิ์ผมก็ต้องใช้สิทธิ์
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจล่ะ
ใช่ไหม
ทีนี้ใช่ฮะผู้การแต้มกลับมาที่เหตุแห่งคดีสำหรับ3บิ๊กสุรเชษฐ์เอฟเฟกต์เนี่ยนะครับ
ครับ
ทีนี้พอบอกว่าในเนื้อหาสาระว่าประธานปปชเอาละก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเคลียร์กันไหมหมายความว่าไปเคลียร์กับประธานรัฐสภาไหมเพราะประธานรัฐสภาก็มีหน้าที่ในการพิจารณา ข้อกฎหมายหรือว่าหลักฐานได้เพื่อจะส่งต่อส่งคดีต่อถ้าพิจารณาแล้วว่าหลักฐานไม่พอก็ตก ก็ตกได้ปัดตกไปได้เช่นกันทีนี้เมื่อกี้คุณนิพิษก็นักกฎหมายเหมือนกันพี่แต้มก็คงจะรู้จักกับคุณนิพิษด้วยว่าเป็นนักกฎหมายชี้ประเด็นไว้ว่าเอ๊ะถ้าเขาจบคดีนี้ไปก่อนหมายถึงว่าอาจารย์วันนอร์เนี่ยทำคดีนี้จบไปก่อนแล้วฉะนั้นเรื่องนี้ก็ดูเหมือนไม่มีน้ำหนักแต่ถ้ายังไม่จบมันกลายเป็นเรื่องคุยกันเคลียร์กันหรือดีลกันกลายเป็น157ประเด็นเนื้อหาสาระตรงเนี้ยผู้การแต้มมองไงฮะ
ครับครับ ก็ต้องไปดูอย่างนี้ครับไปดูว่ามันจบหรือยัง
อืม
เท่าที่ทราบเนี่ยคดีนี้มันจบไปแล้ว
นั่นสิ
คดีนี้มันเท่าที่รู้นะ
ครับ
มันจบไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ท่านวันนอร์ก็บอกจบไปแล้วนี่ใช่ไหมจบไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ในการไปหากันเนี่ย ผมยังมองว่ามันมีอะไรลึกๆที่เราไม่ได้ว่ากันนะ
อืม ครับครับ
หมายความว่า พอทางรัฐสภาจบ อีกคนนึงอาจจะไม่จบหรือเปล่า
อืมอืมอืม
พอไม่จบก็จึงมีคนมาไก่เกลี่ยหรือเปล่า
อืม
นั้นผมยังมองว่าในความรู้สึกผมนะ
ครับ
การที่ท่านสุชาติเข้าไปพบหรือไปหาอะไรแล้วแต่เนี่ย
ฮะ
ผมว่าเกิดความเสียหายไหมผมว่าไม่ได้เสียหาย
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคุยกันพูดกันเนี่ยมันไม่ได้เสียหายแต่ถ้าจะเสียหายต้องมีคำสั่ง1
อือฮึ
2 3มาอย่างเงี้ยยังเกิดความเสียหาย
อืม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 
ถามว่าสุรเชษฐ์ไปก็เสียหายไหมก็ไม่เสียหายแต่สิ่งที่สุรเชษฐ์เสียหายคือดันไปอัดเทปเนี่ย
ฮะ แหม
แล้วเอาเทปมาปล่อยและถ้าเทปนั้นมีการตัดต่อด้วยนะ
อ่า
เนี่ยแต่นี่จะหนักละ
โอ้ครับครับครับ
จะมาเพราะตัดต่อเนี่ยทำให้คนอื่นเข้าใจ ให้เกิดความเสียหายได้ไง
อืมอืมฮะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบหมายถึงว่าเทปเต็มยังไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วตัดคือมันปล่อยมา
เข้าใจมา พูดยังไงอ่ะ
โอ้มันปล่อยมาบางส่วนแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
มาปล่อยแบบทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่า
ครับครับ
อันเนี้ยคนปล่อยหรือคนทำอาจจะมีอเจนดาอื่นไง
เช่นอะไรได้บ้างครับผู้การแต้มครับ
อ้าวก็ผมเขาไม่รู้ก็ทำต้องเขาถามเขาผมพูดไม่ได้หรอกเขาทำเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าเขาตอบแล้วทำเพื่ออะไรแล้วก็จะรู้คำตอบหมดอ่ะ
คือ อ่าฮะฮ่าฮ่า
ใช่ไหม
คือตอนนี้บิ๊กโจ๊กท่านให้สัมภาษณ์ใน วันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับในรายการ The Standard คือหลายคนก็คงไปฟังแล้วและให้สัมภาษณ์ในช่องอื่นด้วยคือเจ้าตัวอธิบายว่าคือตอนนี้ยังพูดทั้งหมดไม่ได้เพราะว่ากลัวโดนฟ้องกลัวโดนฟ้องร้องหมิ่นประมาทเช่นกันก็อยากจะแถลงข่าวพร้อมกัน3คนเจ้าตัว
ครับ
ก็จะอธิบายได้ว่าทำทั้งหมดไปทำไมซึ่งตอนนี้มันยังเป็นปริศนาใหญ่อยู่
ก็ คือจริงๆอ่ะ คุณทำอะไรคุณก็พูดได้นะ
อือฮึ
ผมถ้าว่าถ้าพูดตรงๆไปไม่มีใครฟ้องหรอก
อืม
เพราะอาจเทปอยู่แล้วเทปมันต้องมีมันจะ ผมว่าไม่มีการฟ้องหรอก
อืม
แต่ถ้าอ้างว่า
อืม
ต้องมาแถลงข่าวทีเดียว3 คนผมถามใครก็จะมาแถลงข่าวกับคุณ
อืม
เมื่อไม่มีใครแถลงข่าวก็เป็นข้ออ้างได้ว่าก็ที่ผมไม่แถลงเพราะเขาไม่มาไง
อืม โอ้หลายชั้นมากผู้การแต้ม
อ้าวใช่ไหมล่ะ
โอ้หลายชั้น
ผมก็ต้องพูดดีว่า ผมอยากจะแถลงเรื่องแต่เขาไม่มา
ผมเลยไม่แถลง
ถ้าผมถามว่าใครจะมาล่ะ
โอ้
เมื่ออย่างนี้ก็เลยก็ต้องใช้ข้ออ้างว่าไม่แถลงใช่ไหมได้ไหม อันนี้เราวิเคราะห์นะ
ครับ
เดี๋ยวเขาฟ้องผมอีก
เข้าใจเข้าใจอันนี้เป็น common sense ฮะวัดเข้าใจว่า
ครับก็ง่ายง่ายครับ
ครับครับคือโอ้หลายชั้นนิดนึงทีนี้โอ้โหแล้วทีนี้วงจรนี้หมายถึงคดีเนี้ย ผู้การแต้มครับในฐานะที่ผู้การแต้มก็เป็นนักการเมืองอยู่ด้วยแล้วเป็นนักการเมืองคุณภาพที่เอาพูดตามตรงว่าวัดก็เอาใจช่วยใจเชียร์อยากจะให้กลับมาทำงานการเมืองจริงๆจังเลยแล้วก็ทราบเราก็คุยกันบ่อยไม่เอาแล้วทราบ
ครับ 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 เอาแล้ว
<laughs> เป็นสื่อแล้วตอนนี้
ไม่เอาแล้ว ลากราบลา
<laughs> ประเด็นคือแล้วคดีนี้มันจะไปลงเอยยังไงฮะคือคดีสามท่านนี้มีการอัดเทปแล้วก็มี
ผมว่าคดีเนี่ย สามท่านเนี่ยพูดตรงๆเนี่ย
เออ
มันไม่มีอะไรหรอก
ครับ
แต่ว่าการทุกคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมคิดว่าเขาก็เป็นห่วงบ้านห่วงเมือง
ครับ
เขาก็ออกมาวิจารณ์แต่ผมว่าสรุปแล้วสมมติอย่างเช่นอาจารย์วันนอร์บอกว่าผลที่การ เรื่องการที่ร้องเรียนมันตกไปแล้วหลังจากคนนี้เข้ามาผมถามว่าจะมีประโยชน์อะไรก็มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ครับ ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่จบมันอาจจะมีประโยชน์
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าจบไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่มาหากันแล้วเราคิดดูดิว่าไม่ใช่ว่าทั้งสองคนสามคนนี้มาหากันเยอะแยะไปที่เห็นไหมนักหัวหน้าการเมืองไปหาหัวหน้าคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้
อ๋อ
คนนั้นไปหากันผู้ศึกษา มันเป็นเรื่องปกตินะของสังคมไทยระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันเรื่องปกติ
อือฮึอือฮึ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าไปหาแล้วมันมีผลทางคดีมีผลทางเรื่องงาน
โอ้
ไอ้อย่างเงี้ยอาจจะมองไม่งามได้
อ่าโอ้ดันโอ้ครับ
ใช่ไหม มันเป็นเรื่องปกติสังคมไทยมันเป็นระบบอุปถัมภ์
ครับ ครับ
เหมือนผมถ้าเกิดผมฟ้องบิ๊กโจ๊กวันหลังผมก็ไปคุยกับบิ๊กโจ๊ก มันก็เป็นเรื่องปกติรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะ
เออฮ่าฮ่า
เข้าใจไหม
ฮ่าดังโอ้
มันเป็นเรื่องปกติ
ครับดังนั้นเนี่ยผู้การแต้มมองว่าเอาล่ะถ้ากลับไปที่ตัวเวลาเงื่อนไขเวลา
ครับ
คือถ้าคดีเนี้ยมันจบไปก่อนมันก็ไม่เป็นเรื่องแล้วทีนี้ไม่เป็นเรื่องแล้วหมายความว่ามันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นคนก็ไปเยี่ยมคุยกันได้
ครับ ครับ ก็ได้ข่าวว่าท่านบรรณอก็มีหนังสือบอกบิ๊กโจ๊กไปก่อนแล้วว่าคดีนี้อะไรเป็นผลเป็นอะไรเป็นยังไง
อ่าเข้าใจ เออแล้วบิ๊กโจ๊กจะไปเพื่อจะไปอัดเทปมันก็จะฟังดูงงๆว่าอ้าวแล้วจะไปทำไมและอัดเทปทำไมทีนี้เจ้าตัวก็บอกแล้วคือบิ๊กโจ๊กบอกแล้วว่าจะล่า20,000คนใหม่แล้วก็จะร้องประธานปปชแล้วจะร้องไปถึงประธานสภาด้วยอะไรด้วยก็ กลายเป็นคดีใหม่ขึ้นมาเออ
ก็ดีไง นี่
มันจะยังไงฮะ
ไงคือ
ฮ่าฮะ
สิ่งที่ทำเนี่ยเขาเลยมองว่ามันมีอเจนด้าไง
เออ อืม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 
ใช่ไหม มันมีอเจนดาหรือเปล่าทำไมต้องอัดเทป
อืมอืม
และถ้าเกิดไม่สมประโยชน์จะต้องมีอะไร1 2 3หรือเปล่าเนี่ยคนก็เลยมองอย่างนี้ไง
อืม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 
ใครมาต้องมองลึกๆ
อ้าวอ้าว ครับดังนั้นอันนี้แหละจะเป็นประเด็นที่มองกันเอาไว้จากบทวิเคราะห์ทั้งหมดเพราะว่าข้อเท็จจริงยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าก็ยังไม่ได้ทราบว่าจะไปยังไงต่อ
ครับ ครับ
ดังนั้นวันนี้ผู้การแต้มมองว่า
ครับ
เรื่องมันก็จะจบลงตรงนี้แหละทุกคนแยกย้าย <laughs> สามคนแยกย้าย
ต้องแยกย้ายไปแต่
แยกย้ายเหรอฮะ
ผมคิดว่าแต่บิ๊กโจ๊กเขาคงไม่ยอมหรอก
เออ
เพราะเขา
เสียแล้วอ่ะ
บิ๊กโจ๊กเขาก็ต้องต่อสู้ไปเพราะฉันงักข้างหลังก็ยังมีคดีอยู่ไง
อ่าโอ้คดีข้างหลังก็
คดีที่ปปชอยู่
ใช่ใช่มีคดีปปช
และคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย เป็นประธานปปชอยู่ดังนั้นผมคิดว่า
ใช่
เขาไม่หยุดง่ายๆหรอก
โอ้
แต่ท่านวันนอร์เนี่ยผมมองว่าท่านไม่หยุดเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่เป็นคนใจดี
อืม
เป็นคนมีเหตุผล
อืม ครับ
ในเรื่องแบบนี้ท่านคงไม่เอามาเป็นสาระ
อ่า
ส่วนท่านสุชาติเอง ท่านก็คงไม่เอามาเป็นสาระเพราะท่านก็ รู้อยู่ท่านสุชาติเป็นคนตรงไปตรงมามีเหตุมีผล
อืมอืมอืม
ผมก็คิดว่าทั้งสองท่านเนี่ย คงไม่ได้ติดใจอะไรหรอก
อ่าทำไมท่านสุชาติอ่ะฮะ
แต่คนที่ติดใจก็คือคนที่อาจจะต้องทำเทปหรือเปล่าเพราะต้องทำไมต้องทำ
โอ
ตัว้นี้
ครับครับเดี๋ยวเจ้าตัวคือเจ้าตัวบอกว่าแหมรอให้มาแถลงข่าวเขาก็คงไม่มาแถลงหรอกดังนั้นก็เลยจะไม่ต้องพูดเอาเข้าใจ
ใครจะมาแถลงใครจะมาแถลง
<laughs> ผู้การแต่
เม
ซับซ้อนื่ลึกซึ้ง
อใครไม่มาแถลงแสดงเขาก็
โอ้ย
ไม่สามารถแถลงได้เพราะก็อ้างว่าเขาไม่มีใครมาแถลง
เพราะเขาไม่มาแถลง โถ่ซับซ้อนจริงๆเลยโอ้โหอันนี้ตำรวจกับตำรวจด้วยกันย่อมมองกันออกนะครับผู้การแต้มทำไมท่านสุชาติประธานปปชท่านถึงไม่พูดอะไรเลยคือวันที่โปรดเกล้าก็โอเคเป็นวันดีนี่หลังจากนี้ไปนักข่าวคงยังต้องถามท่านอยู่ดีแล้วท่านจะทำยังไงคือถ้านักข่าวถามว่าตอนนี้เราทราบแล้วว่ารองโจ๊กนี่ยังไงก็ตามเป็นคนอัดเทปแล้วถ้าคนไปถามต่อท่านสุชาติควรจะวางตัวยังไงวันนี้ถ้าเป็นประธานปปชแล้วยังมีเป็นเจ้าของคดีคุณสุรเชษฐ์อีกเยอะด้วยรองโจ๊กอีกเยอะ
ครับครับ ผมว่า
อืม
คือท่านสุชาติก็ท่านยึดหลักอยู่แล้วท่านก็ต้องตอบว่า อะไรนะหลักฐานเป็นยังไงก็ต้องไปว่าตามนั้น เป็นผมท่านสุชาติผมก็ต้องพูดแค่นี้
อือหือ
หลักฐาน เป็นอย่างไรก็ต้องว่างั้นถูกก็ต้องเป็นถูกผิดก็ต้องเป็นผิด
อืม
ใช่ไหมจะกลั่นแกล้งไม่ได้เพราะว่าคณะกรรมการปปชไม่ได้มีท่านคนเดียว
อืมอืม ครับ
มีหลายคนทุกคนมีการแสดงความคิดเห็นได้ท่านก็เป็นแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันดูเนื้อหาต้องดูสารตั้งต้นของคดี
ฮะ ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
สารตั้งต้นคดีมันผิดมันก็ต้องผิดแต่สารตั้งต้นมันถูกมันก็ถูก
อืม
ท่านสุชาติจะไปบังคับจะไปใช้อิทธิพลได้ยังไง
ครับอืม
มันก็ไม่ได้เพราะเป็นคณะกรรมการเป็นรูปคณะกรรมการตั้งหลายคน
ฮะ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ คำถามสุดท้ายแล้วครับผู้การแต้มครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงรบกวนและชัดเจนมาก
ครับ ครับ
ในฐานะตำรวจรองโจ๊กเนี่ย ท่านประสบเหตุเพศภัยหลายครั้งเราจะไม่ไป ลงไปถึงรายละเอียดแต่ว่าไปยุคลุงตู่ก็เข้าไปประจำสำนักนายกยุคคุณเศรษฐาก็กลับไปคือกลับไปกลับมาหลายรอบรองโจ๊กมีเป็นแมว9ชีวิตแล้วคนก็บอกว่านี่ชีวิตที่10ไปเท่าไหร่ชีวิตก็ไม่ทราบ
ครับ ครับ
ประเมินแล้วรอบนี้รองโจ๊กจะได้กลับมาอีกไหมครับตำรวจจะพูดมองยังไงฮะ
คืออย่างนี้ คือ บ้านเมืองเราเนี่ย อะไรมันเกิดขึ้นได้หมดทุกอย่าง
โอ้ย
ใช่ไหมมันเกิดได้ทุกอย่างและบางทีมันเกิด
ฮ่า ครับ
โดยไม่คาดฝันก็มี
ครับ
มันเกิดทางเทคนิคก็มี
อืม
แต่ผมบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่กรรม
ครับ
กรรม ทำพระว่ากรรมกรรมคือการกระทำ
ครับ
ดังนั้นใครกระทำไม่ดีมันก็ต้องรับผลไม่ดีใครกรรมทำดีกรรมนั้นก็ได้ ทำให้ดีเอาแค่นี้
ได้ดี เอาแค่นี้
ก็มันก็ต้องอยู่ที่กรรม
ครับครับทำเพื่อนายตายเพื่อประชาชนประชาชนคือนายครับขอบพระคุณอย่างสูงครับผู้การแต้มครับวันนี้สวัสดีครับผม
นะครับครับ ครับ ครับ ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand